มีงบแค่ 5,000 ก็ผ่อนรถได้ อยากรู้ใช่ไหมคะว่ามีคันไหนบ้าง มาดูกัน คันแรก รถอีโคคาร์แบบประหยัดน้ำมัน Nissan Almera 1.2 VL ราคาเพียงแค่ 189,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่คันนี้ค่ะ รถไซส์เล็กขนาดกระทัดรัดแบบ 5 ประตู วิ่งใช้งานแบบคล่องตัว Nissan March 1.2e ราคา 289,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 4,000 กว่าบาทค่ะ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ราคา 279,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 4,000 กว่าบาทค่ะ แต่ถ้าใครอยากเพิ่มงบขึ้นมาอีกนิด เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าได้คันไหนบ้าง คันนี้ราคาไม่ตกแถมผ่อนถูกมาก Toyota Altis 1.8 ES ราคา 369,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 เท่านั้นค่ะ สีแดงเราก็มีนะคะ Nissan Note 1.2 VL ราคา 359,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 เท่านั้นค่ะ เรามาดู 5 ประตูกันบ้างค่ะ Toyota Yaris 1.2e ราคา 379,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 เท่านั้นค่ะ จองวันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.39 ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโล ฟรีทุกค่าดำเนินการ โปรคุ้มๆ แบบนี้ยังไม่หมดนะคะ ใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ด้านบนเลยค่ะ